สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั่วโลกค่ะ ที่เข้ามารับชม ช่อง Nada Channel นะคะพี่น้อง ตอนนี้นาดาก็อยู่ที่หาดทับแขกนะคะพี่น้องนี่นะคะ สวยมากค่ะพี่น้องหาดทับแขกจังหวัด กระบี่นะคะ วันนี้พามาเที่ยวจังหวัดกระบี่ค่ะพี่น้องนี่นะคะ น้ำทะเลสวยงามมากค่ะพี่น้อง วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะบรรยากาศดีมากค่ะพี่น้อง พามาเที่ยวนะคะ พามาเที่ยวจังหวัดกระบี่ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ หาดนี้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ พี่น้องเป็นชื่อว่าหาดทับแขกนะคะ จังหวัดกระบี่ค่ะพี่น้องนี่นะคะ สวยมากค่ะ นี่เป็นเปลือกหอยนะคะ พี่น้องนี่นะคะ เปลือกหอยค่ะ ธรรมชาติสวยงามค่ะพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามนะคะ นี่นะคะ ฝรั่งก็มาถ่ายรูป กันอะไรกันนะคะพี่น้องนี่นะคะ น้ำทะเลสีสวยมากค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีนะคะ น้ำทะเลสวยงามมากค่ะพี่น้องนี่นะคะ ตรงที่เห็นนู่นก็จะเป็นสะพานยื่น เข้าไปในน้ำทะเลนะคะ ไม่รู้ช่าง เขาทำอะไรนะคะพี่น้องนี่นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ พอน้ำลงแล้วก็จะเห็นโขดหินนะคะ นี่นะคะ พี่น้องโขดหินสวยงามค่ะ นี่นะคะ ธรรมชาติสุดๆนะคะ พี่น้องธรรมชาติสุดยอดนะคะที่ กระบี่นะคะ พี่น้องหาดทับแขกนะคะ สวยมากจ้า เนี่ยจ้ะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง หาดทับแขกจังหวัดกระบี่นะคะ นี่นะคะ วิวทิวทัศน์นะคะ พี่น้อง น้ำทะเลใสมากค่ะพี่น้อง น้ำทะเลน่าลงเล่นมากค่ะ ใสมากเลยค่ะ พี่น้องสวยงามด้วยค่ะ วิวหลักล้านค่ะ พี่น้องสวยงามมากค่ะ นี่นะคะ พี่น้อง Nadaก็เดินลงไป เล่นน้ำทะเลนะคะ พี่น้องนี่นะคะ ไม่เบื่อนะคะ มาเที่ยวทะเลนะคะ พี่น้องสวยงามค่ะ บรรยากาศ ดีมากค่ะ พี่น้องนี่นะคะ ถ้ามาตอนเที่ยงมันจะร้อนนะคะ พี่น้องแนะนำมาช่วงเย็นๆนะคะ ถ้าจะมาชายทะเลนะคะ ช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงเช้าๆนะคะ มาเดินออกกำลังกายอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง อากาศกำลังดีนะคะ พี่น้อง ทะเลสวยมากค่ะ ที่จังหวัดกระบี่นะคะ พี่น้องอีกอย่างหนึ่ง คนก็ไม่เยอะนะคะ พี่น้องหาดทับแขกค่ะ ฝรั่งส่วนมากก็จะอยู่ที่หาด อ่าวนางค่ะ พี่น้อง อันนี้เป็นหาดทับแขกนะคะ หาดทับแขกค่ะ นี่นะคะพี่น้องข้างบนนะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามค่ะพี่น้องนี่นะคะ น้องก็จะเป็นเรือ พานักท่องเที่ยว ไปเกาะนะคะพี่น้อง นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ
สวยมากค่ะพี่น้องโน่นนะคะ ชู no go water นะ นี่ สวยมากค่ะพี่น้อง นี่นะคะ อันนี้มีเรือสองลำสวยมากมี boat สองลำ <laughs> มี boat สวยมาก
ครับภูเก็ต25 กิโล
ภูเก็ตนะ
Water 25นู่น
อ๋อ ป้าบอกว่าถ้าไปภูเก็ตประมาณ25 กิโลค่ะพี่น้องแกดูใน Google Map นะคะ ไปภูเก็ตประมาณ25 กิโลค่ะพี่น้อง สวยมากค่ะนี่นะคะน้ำใสมาก น้ำใสมากนะคะ นี่นะคะพี่น้องน้ำใสมากๆไปไหน
Water นู่น
ไปไหนชูนาดาอยู่ไหนไม่รู้ ไป นี่นะคะพี่น้องสวยมาก ป้าชูนาดาอยู่ไหนเมื่อกี้ ลุกชูดิ
นู่นนู่นนู่น
ไหน
นู่น
อ๋อ กับไอ้นั่น นี่นะคะหาด กระบี่นะคะจังหวัดกระบี่ค่ะนู่นเรือสองลำสวยมาก นู่น เรือสองลำสวยมากเอาอะไรโกทีป้า เอาอะไรโกทีอะไรไปไหน อ๋อโอเค นี่นะคะสวยมากค่ะพี่น้องสวยมาก นี่นะคะ ป้าไปนู้นนะดาก็ พาชมทางนี้ต่อค่ะพี่น้อง สวยมากนะคะสวยมากค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น นี่โขดหินค่ะพี่น้อง เป็นโขดหินนะคะเป็นโขดหิน เนี่ยจ้ะ เป็นโขดหินสวยมากค่ะพี่น้อง นี่นะคะ คนก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะพี่น้องเยอะมากค่ะ ฝรั่งส่วนมากก็จะมาตรงนี้อะค่ะ นี่สวยมาก สวยมากจ้า สวยมากค่ะ นี่ นู่นก็จะเป็นโขดหินเป็นนู่นนะคะสวยมากพี่น้องสวยมาก จังหวัดกระบี่นะคะที่จังหวัดกระบี่จ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โขดหินนะคะเป็นโขดหินสวยมาก สวยมาก เนี่ยนะคะ นู่นป้าป้าก็ไปรอนาดาอยู่ตรง ข้างถนนแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะนี่นะคะ ถ้ามาช่วงเย็นๆจะไม่ร้อนค่ะพี่น้องในช่วงบ่ายๆก็ ยังจะร้อนอยู่นะคะอากาศจะร้อนอยู่จ้ะ นี่นะคะพี่น้อง โอ้ยน้ำทะเลสวยมากนะคะวิวหลักล้านเลยค่ะพี่น้องเอ้ย สวยจริงๆนะคะน้ำทะเลนะคะ บ้านเรานะคะประเทศ เรานะคะพี่น้อง แหล่งท่องเที่ยวสวยๆนะคะฝั่งทะเลอันดามันค่ะ นี่นะคะพี่น้องสวยมาก นี่นะคะ สวยมากจ้า นี่นะคะพี่น้อง สวยมากๆสวยมากๆ คลิปนี้นาดาก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและมา ติดตามและมาให้ กำลังใจนาดานะคะพี่น้อง อันนี้มันก็จะเป็นหาดยาวไปนู่นเลยค่ะยาวไป อ่าวนางหาดไลเลไปนู่นเลยค่ะพี่น้อง เป็นหาดที่กว้างมากค่ะ นี่นะคะ สวยมากค่ะพี่น้องสวยมากค่ะเปลือกหอยก็เยอะนะคะธรรมชาติค่ะพี่น้อง เปลือกหอยมีทั้งสีขาวสี หลากหลายสีดีไซน์เปลือกหอยนะคะนี่นะคะน้ำทะเลใสมากค่ะพี่น้องนี่นะคะ นี่นะคะ สวยมาก นี่ สวยมากค่ะพี่น้องสวยมาก เนี่ย อันนั้นก็จะเป็นเรือนะคะเรือนักท่องเที่ยวนะคะพี่น้อง นี่นะคะ มาฟังเสียงคลื่นทะเลนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งของหาดทับแขกนะคะพี่น้องนี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
มันจะมีที่จอดรถอยู่ค่ะพี่น้องนาดาก็มาจอดรถนะคะนู่นมองไปตรงนู้นก็จะเป็นสะพานยื่นยาวเข้าไปในทะเลนะคะพี่น้อง นี่นะคะ สวยงามมากค่ะพี่น้องสวยงามมากๆเลยค่ะนี่นะคะตรงนี้มันก็จะมีบันไดเดินลงมานะคะพี่น้องนี่นะคะสวยงามมากค่ะพี่น้องวิวสวยมากๆน้ำทะเลสีสวยมากค่ะพี่น้องสีสวยมากๆเลยค่ะ
นี่นะคะพี่น้องมันจะเป็นบันไดลงมานะคะเดี๋ยว Nada จะพาขึ้น ไปข้างบนค่ะพี่น้องนี่นะคะวิวทิวทัศน์สวยงามนะคะ สวยงามมากค่ะพี่น้องขึ้นมาข้างบนนะคะแล้วก็มองไปในน้ำทะเลสวยมากค่ะพี่น้อง สวยมากๆเลยค่ะน้ำใสมากเลยค่ะพี่น้องนี่นะคะ ทะเลฝั่งอันดามันนะคะสวยมากค่ะ พา Nada ก็จะพา ไปเที่ยว พยายามที่ว่าจะพาไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้นะคะเวลาว่างนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ถ้าว่าแฟน Nada แกอยู่เมืองไทยก็จะพาไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะคะพี่น้อง ถือโอกาสไปเที่ยวนะคะถ้าอยู่เมืองนอกก็ จะ ไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้อยู่ที่ไหน Nada ก็แบบนี้นะคะชีวิตแบบนี้นะคะพี่น้อง ทุกวันต้องออกจากบ้านนะคะพี่น้องไปทุกวันค่ะ นี่นะคะพาไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยว Nada ก็จะพาเดินไปทางฝั่งทางนู้นนะคะพี่น้อง นี่นะคะ สวยมากค่ะพี่น้องหาดทับแขกนะคะหาดทับแขกจังหวัดกระบี่ค่ะ นี่นะคะ สวยมากค่ะพี่น้องสวยมากๆเลยค่ะ ฝรั่งก็ ไม่ค่อยเยอะนะคะแถวหาดทับแขกค่ะพี่น้องส่วนมากฝรั่งจะอยู่ โซนอ่าวนางนะคะพี่น้องโซนอ่าวนางโซนอ่าวน้ำเมาอะไรไปนู้นนะคะพี่น้อง นี่นะคะ นี่นะคะพี่น้องวิวทิวทัศน์สวยมากค่ะ ก็จะเดินไปถึงกันหมดนะคะพี่น้องหาดคลองม่วงหาดทับแขก ถ้าว่า ไม่ร้อนนะคะเราก็เดินเที่ยวได้เรื่อยๆเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าชายหาดมันยาวนะคะแล้วก็เป็นชายหาดที่ว่าติดๆกันนะคะแต่ว่าถ้าเราจะไป หาดชายหาดอ่าวนางอะไรแบบนี้ต้องนั่งรถไปค่ะพี่น้องเพราะว่ามันไกลนะคะหลายกิโลค่ะพี่น้อง โซนนี้ก็จะมีหาดทับแขกหาด คลองม่วงนะคะพี่น้องโซนนี้นะคะโซนที่ Nada มาเที่ยวเนี่ยนะคะ นี่นะคะพี่น้อง สวยมากจ้า เมื่อหลายปีก่อน Nada มาเขาจะมีที่เดินนะคะพี่น้องยื่นเข้าไปในทะเลแต่ Nada มาปีนี้เขาเอาออกแล้วค่ะพี่น้องไม่สามารถเดิน ไปกลางทะเลได้นะคะเมื่อก่อน Nada มาเขาจะมี ทำทางเดินนะคะพี่น้องให้เราเดินไปกลางทะเลอะไรแบบนี้นะคะ เดินไปชมทะเลอะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง ตอนวันนี้ Nada มาไม่มีแล้วนะคะ นี่นะคะพี่น้องสวยมากจ้ะ
น้ำทะเลใส มากๆเลยค่ะพี่น้องใสเห็นตัวปลาเลยค่ะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะพี่น้องบรรยากาศสุดยอดเลยจ้า นู่นเด็กๆก็มาตกปลากันนะคะนู่นเด็กๆทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนะคะพี่น้อง เขาก็พาอาหารมานั่ง กินกันอะไรกันแบบนี้นะชายทะเลค่ะพี่น้อง นี่นะคะ อยู่โซนทางภาคใต้ก็ได้เที่ยวทะเลนะคะพี่น้องเพราะว่าทะเลเยอะนะคะฝั่งอันดามันค่ะพี่น้อง แล้วก็มีหาดเยอะมากค่ะ นี่นะคะพี่น้องสวยงามมากจ้า นี่นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะวันนี้ค่ะ
ไปจ้า นี่นะคะพี่น้อง ชายหาดสวยงามมากค่ะ อันนู้นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะพี่น้องนู้นนะคะ ร้านอาหารฝรั่งนั่งชมวิวทิวทัศน์กันจ้า ที่กระบี่นะคะพี่น้อง แถวหาด คลองม่วงนะคะ นู่นร้านอาหารพี่น้องวิวทิวทัศน์สวยงามค่ะ อยู่บนเขาเลยนะคะพี่น้องอยู่บนเขาเลยค่ะ นี่นะคะ สวยงามเสียงเรือนะคะพี่น้องเสียงเรือนักท่องเที่ยวค่ะ นี่นะคะพี่น้องนี่ นี่นะคะ โอ้อันนั้นจะเป็นโขดหินค่ะพี่น้อง เป็นโขดหินสวยมากค่ะ นี่ เรือ คล้ายๆว่า นักท่องเที่ยวอยากไปเที่ยวเกาะอะไรแบบนี้นะคะก็สามารถ เช่าเรือ ไปชมเกาะได้เลยนะคะพี่น้อง นี่นะคะอู้ต้นมะพร้าวมะพร้าวดกมากค่ะ นี่นะคะ พาชม นะเดินหาทางลงเด้อบัดนี้เด้อ หาทางลงกันเด้อจ้า นี่ทางลงจ้าพี่น้อง ทางลงชายหาดนะคะอู้ยน้ำทะเลสวยมากเลยพี่น้องเออน้ำทะเลสวยมากๆป้า ไปนี่ น้ำทะเลสวยมาก นี่นะคะ มันก็จะมีบันไดลงนะคะ พี่น้อง บันไดลงไปหน้าชายหาดนะคะ นี่นะคะ สวยมากจ้า สวยมาก นี่นะคะ พี่น้องฝรั่งเล่นน้ำกันนู่นนะคะ
ทับแขกค่ะพี่น้องชายหาดทับแขกนะคะ
อันนี้ชื่อว่า ชายหาด
จังหวัดกระบี่ค่ะ นี่นะคะพี่น้องสวยงามมาก อันนี้ก็จะมีชิงช้าเอาไว้ให้เรานั่งนะคะ ขอบคุณค่ะที่มารับชมนะคะ